วุ้นแฟนซี .com สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นเค้กหน้าอีโมจิกันนะคะ เราจะใช้วุ้นกะทิทำนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกะทิกล่องนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สีผสมอาหารนะคะ เราจะใช้อยู่3สีนะคะ ก็จะมีสีแดง สีน้ำตาลแก่ค่ะ แล้วก็สีเหลืองนะคะผงวุ้นค่ะ พิมพ์รูปหัวใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์รูปหัวใจจะมีที่กดเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน พิมพ์เค้กปอนนะคะ แล้วก็กล่องไอติมวอลค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปต้มวุ้นกะทิก่อนนะคะ ส่วนผสมของวุ้นกะทินะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย150 กรัมนะคะ น้ำเปล่า500 มิลค่ะ ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะคนแล้วก็จะแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ พอเราต้มน้ำตาลกับผงวุ้นนะคะ ละลายหมดแล้ว พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยค่ะ เราก็เติมกะทิเลยนะคะ กะทิกล่องนะคะ1กล่อง500 มิลค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วเราก็หรี่ไฟลงนะคะ เติมเกลือค่ะ1ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็คนเร่งไฟอีกนิดนึง พอเดือดอีกรอบนึงก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะวุ้นกะทิที่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวฐานเนาะ เราก็ใช้วุ้นกะทินะคะ ผสมสีเหลืองค่ะ ผสมสีเหลืองลงไปกับวุ้นกะทิ เสร็จแล้วเราก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ด้านนอกให้เซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของหัวใจนะคะ ตาหน้าอีโมจิของเรา แล้วก็หยดสีแดงลงไป เสร็จแล้ววุ้นกะทิที่เราเหลือที่เราตักมานะคะ เราก็จะใส่สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนี่ก็คือเราจะทำในส่วนของปากนะคะ แล้วก็เทวุ้นผสมสีน้ำตาลนะคะ เทลงในกล่องไอติมเลย แล้วก็จะพักไว้ด้านนอกนะคะ ให้เซ็ตตัวทั้งหมดเลย ทั้งฐานเค้กในส่วนของตาของปากนะคะ พอเซ็ตตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากที่เซ็ตตัวอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะแช่ตู้เย็นอยู่ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบวุ้นเค้กหน้าอีโมจิของเรากันนะคะ แล้วก็จะคว่ำเค้กออกก่อนนะคะ คว่ำฐานเค้ก เดี๋ยวเราจะมาตัดในส่วนของปากก่อนนะคะ นี่ เราก็จะได้ในส่วนของปาก แล้วก็ใส่ลูกตาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นเค้กหน้าอีโมจิของเรา เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะ